อุ้ย
สวยมาก
สวยมาก
ลองไหมพวกแกฉันมีสอง
อุ้ย
มีน้ำหอมด้วยพ่อซื้อมาให้ตอนส่ง PR นะ
เก่งมากเลยฉ่ำมาก
ใช่ ติดใจ เหม็นกลิ่นอะไรอะแก
กลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นคนเจอหรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้
ปานวันนี้ไม่ได้ไปเก็บขวดหรอ
อ๋อวันนี้เราว่าจะเก็บจากที่มอนี่แหละกลับบ้าน
เก็บไปทำอะไรอ่ะ
ไปขายน่ะ
อ๋อไม่มีตังค์ไปเที่ยวหรอน่าสงสาร
เนาะเราขอตัวก่อนนะ
อุ้ย
ไม่มีนะเอาขวดน้ำไหมแกฉันมีนะ
ไม่เป็นไร
ปานทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ
ฉันน่ะเป็นพวกแก๊งนางฟ้าขาโหดพูดให้อีกแล้วสิที่ห้องน้ำอะ
เขาบูลลี่เธอเหรอ
ใช่บอกว่าฉันเนี่ยกินตัวเน่าเหมือนขยะอะไรเงี้ย
แต่พวกนั้นไม่มีสิทธิ์มาบูลลี่เธอนะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
ฉันโดนประจำแล้วไม่เป็นไรหรอกชินแล้ว แล้ววันนี้เรามีงานอะไรกันบ้าง
อุ้ยแก
ไหน
กระเป๋า สวยมาก
อุ้ยแรงมากชาแนล
สี่ อุ้ย
แต่ฉันมีแล้วนะอันนี้นะ
อ้าวแกมีแล้วเหรอ
ซื้อ
ของเราสีเทาเหรออุ้ยเลิศเลิศเลิศต่อไปฉันต้องไปขอตังค์คุณพ่อไปซื้อบ้างละ
ไม่ติด
อะไร เราไปทักทายเพื่อนเรากันเถอะ
สวัสดีปา
ทำอะไรอยู่อ่ะ
สวัสดีเราขอตัวก่อนนะ
เก็บขยะเหรอวันนี้ เรามีนะเอาไหม
อะไรนะสิหยิบเลยหยิบเลย
เอาเลยหยิบ sorry นะ sorry นะไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณ
เก็บเอาเลยแก สงสัยตังค์ไม่พอจ่ายค่าไปเที่ยวสินะมาเก็บขวดแบบนี้ใช่ไหม
มันก็เรื่องของเรานะเราขอตัวก่อนนะ
อุ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
อุ้ยอย่าไปจับสิ
แกน่ะ
อย่าดิ รีบไปไหนคุยกับพวกเรา
มันเกินไปแล้วนะ มันหลายรอบแล้วอ่ะ
อะไร
เลิกยุ่งวุ่นวายกับฉันสักทีได้ไหม
แกมาทำแบบนี้กับเพื่อนฉันทำไมยะ
โอ๊ยเจ็บนะ
ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อน
อย่ามา
เหตุการณ์ในวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เขาเริ่มก่อนค่ะครู
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ หนูโดนเขาบูลลี่ค่ะครู
หวังดีเนาะ
ใช่ค่ะเห็นเพื่อน
บูลลี่เพื่อนบูลลี่เรื่องอะไรคะ
ว่าหนูแบบเป็นเด็กเก็บขยะเก็บขวดแล้วก็บ้านจนตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำจนหนูกลับลงไปข้างล่างก็ยังโดนค่ะ แล้วเขาก็พูดจาแบบเสียดแทงใจหนูด้วยค่ะ
เขาหวังดีหรือเปล่าเพื่อนพวกเราหวังดี
ค่ะ ที่คุณครูเรียกมาในวันนี้คุณครูอยากจะบอกว่าคุณครูเป็นห่วงความรู้สึกของสุภาวดีมาก คุณครูเข้าใจนะคะว่าที่ถูกเพื่อนล้อเลียนเรื่องครอบครัวฐานะ มันทำให้เพื่อนเจ็บปวดและก็อึดอัดใจมากแค่ไหน แล้วคุณครูก็ต้องขอชื่นชมสุภาวดีที่อดทนมาได้ตลอด การที่เพื่อนพูดแล้วก็กระทำแบบนั้นกับเรา มันทำให้เราเจ็บปวดมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเข้าใจแต่การที่เราใช้กำลังโต้กลับ มันกำลังทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นแย่ลงไปอีกก็ได้นะคะ
คุณครูก็อยากให้สุภาวดีมีอะไรก็บอกคุณครูได้เสมอคุณครูก็จะหาทางแก้ไขปัญหาช่วยให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีพฤติกรรมดังกล่าว คุณครูก็ขอให้ปรับตัวให้เป็นคนดีไม่ไปบูลลี่เพื่อน เพราะว่าคุณครูก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
คุณครูว่าเรามาหาทางแก้ไขร่วมกันดีไหมคะ นักเรียนคิดว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหนดีคะ
หนูเองก็ผิดเหมือนกันค่ะที่ไปใช้ความรุนแรงกับเพื่อน ต่อไปก็คงต้องไม่ทำตัวแบบนั้นแล้วค่ะ
พวกหนูก็ผิดเหมือนกันค่ะที่ไปบูลลี่เพื่อนใช่ค่ะ
เราไม่ต้องจำเป็นต้องรักกันในตอนนี้ แต่เราต้องเข้าใจคำว่าเคารพ เคารพที่หมายถึงว่าเคารพซึ่งกันและกัน คุณครูก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายขอโทษกันค่ะ
ขอโทษนะเพื่อนเราจะไม่ทำอีกแล้วรักกันรักกัน